วันนั้นก้มใช่ไหม
ให้น้ำนักกีฬา
กินข้าวอิ่มแล้วก็ง่วงนอน พอเรียนไปนิดนึงเอาอยากนวดอีก ปวดแขนปวดขา
ให้ให้น้ำนักกีฬา
โอ้ยอะไรวะ
ให้น้ำนักกีฬา
ดู
ดูเพลวไม่มีใครสนใจเพลว
แกแล้วช่างเงี้ย
ช่าง
อืม
เดี๋ยวปวดเดี๋ยวเมื่อย
ช่างตู่เป็นทั้งหมอนวดเป็นทั้งช่างตัดผมนะดู
เป็นทั้งอาจารย์
ทำเป็นหลายอย่าง
เป็นทุกอย่างเพื่อเธอแล้ว
เป็นทั้งช่างตัดผมเป็นทั้งอาจารย์สอนเป็นทั้งหมอนวด
เป็นทั้งอาจารย์ตู่เป็นทั้งหมอนวด ทำสารพัด อุ้ย คนนี้ลืมไป
ความสามารถสูงเนี่ย
คนนี้ลืมไป
ความสามารถหลากหลาย
ลงมาแล้วทำกับข้าว โอ้ยทำไมติ๊กทุกทุกนิ้วเลยอ่ะ
ช่างแพลว
เล่นเยอะเลย
ซ้อมทรงอะไรเนี่ย
เขาไม่มากหนูอะ
ซ้อมทรงอะไรคะ ไม่รู้
ตอนนี้ติดลมมากเดี๋ยวหนูจะ ไปนอนนวดนะ ติดลม
ดันขึ้นไปมันย้อยมา ดึงดึงลงมาหน่อยมันมันแยกไป
มีแล้ว
รูปละ
ให้มันแยก นี่ก็ดันขึ้นอ่ะดึงดันขึ้น ให้มันแยก มีวิธีหนึ่งก็ก็ตั้งหวีแนวแนวแนวขวางเลยนะ ตั้งหวีแนวนี้ก็ได้ตั้งแบบนี้เนี่ย มันจะได้ ตั้งหวีมาเลย มันจะได้แยกน้อยหน่อย นี่ก็เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนตัวต่อตัวนะของทีมงานช่างใหญ่ครับ บ๊ายบาย